ทุกคนรู้ไหมคะว่าเราเติมเหรียญเพื่อส่งของขวัญใน TikTok เนี่ย ถ้าเกิดเราเติมผ่านเว็บไซต์ของ TikTok www.tiktok.com จะได้เรทเหรียญที่ถูกกว่าเติมในแอป TikTok ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน VJ นมสด เจ้าของสังกัด Luckstar NS จะมาสอนวิธีการเติมเหรียญผ่านเว็บไซต์ของ TikTok จะได้เรทเหรียญที่ถูกกว่าค่ะ เราไปดูกันเลย ทุกคนไปที่ Safari เลยค่ะ และไปพิมพ์ www.tiktok.com ค่ะ แล้วก็กด go ไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะทุกคนห้ามกดว่าเปิดตอนนี้นะคะ กดไปว่าไม่ใช่ค่ะนะคะ และเราก็กดไปที่รูปโปรไฟล์ค่ะ แล้วก็กดไปที่สมัครสมาชิกได้เลยค่ะนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ไปที่คำว่าเข้าสู่ระบบ TikTok ค่ะนะคะ จากนั้นนะคะเราจะเข้าสู่ระบบทางไหนนะคะ เราเคยสมัคร ID TikTok ทางไหนก็คลิกเข้าสู่ระบบทางนั้นไปเลยค่ะ อย่างเช่นของนมสดนะคะ จะเข้าผ่าน ID TikTok นะคะ เราก็พิมพ์ ID TikTok ลงไปเลยนะคะ จากนั้นเราก็พิมพ์รหัสผ่านของเรา เมื่อพิมพ์รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดเข้าสู่ระบบเลยค่ะเมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าจุด 3 จุดด้านบนเห็นไหมคะ เดี๋ยวทุกคนคลิกไปที่จุด 3 จุดด้านบนเลยนะคะ ทุกคนค่ะจากนั้นเราก็ไปที่รับเหรียญค่ะ คลิกไปที่รับเหรียญเราจะเห็นเรทของการเติมเหรียญแล้วเห็นไหมคะทุกคน และนมสดก็ได้คำนวณเรทมาให้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ เราจะเห็นว่าเรทในการเติมผ่านเว็บไซต์ของ TikTok นะคะ 1 บาทคุณจะสามารถซื้อเหรียญได้ 2.61 เลยค่ะนะคะ ซึ่งแตกต่างจากการซื้อผ่านแอปพลิเคชัน TikTok โดยตรงเลยนะคะ เราจะได้เรทที่ต่ำกว่าเห็นไหมคะทุกคนค่ะ1 บาทเห็นไหมเราจะได้แค่ 2.1 เองค่ะทุกคนได้ 2.1 นะคะเห็นไหม2.24 แล้วก็ 1.64 คุณเคยรู้เรื่องนี้มาก่อนไหมคะ หากเรื่องนี้ที่นมสดเอามาบอกมีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กับนมสด และคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ และถ้ามีประโยชน์กับเพื่อนๆของคุณก็กดแชร์และก็กด repost ไปได้เลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วเจอความรู้ดีๆ ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย